ຄ່າໄຟອອກແລ້ວເນາະ ອອກແລ້ວ ບາງຄົນ 70 ປາຍລ້ານ ບາງຄົນ 50 ລ້ານ ບາງຄົນ 30 ລ້ານເນາະ ແລ້ວກະ 15 ລ້ານ.
สาวลาวตัดพ้อค่าไฟแพงมาก สู้กับค่าเงินที่ตกต่ำก็ว่ายากแล้ว แต่ต้องมาสู้กับค่าไฟที่แพงกว่า บางครอบครัวต้องจ่ายค่าไฟสูงถึง 25 ล้านกีบ หรือประมาณ 35,000 บาท 30 ล้านกีบ หรือประมาณ 48,000 บาท 50 ล้านกีบ หรือประมาณ 71,400 บาท ในบางครอบครัวที่ใช้ไฟและติดตั้งแอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เช่น พัดลม ทีวี ตู้เย็น ลาวคือประเทศที่ผลิตไฟฟ้าส่งออกมากที่สุดในอาเซียน หรือมีฉายาว่าแบตเตอรี่ของอาเซียน แต่คนในประเทศลาวกลับได้ใช้ค่าไฟที่แสนจะแพงกว่าประเทศที่ซื้อไฟฟ้าไปจากลาวไปอีกหลายสิบเท่า และเธอยังได้ถามกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอีกว่า มันเกิดจากอะไร สาเหตุมาจากอะไร ทำไมประชาชนลาวถึงต้องได้จ่ายค่าไฟแพงถึงขนาดนี้ และเธอยังได้ถามอีกว่า ถ้าพนักงานที่จดมิเตอร์ผิด ทำไมต้องผิดเยอะขนาดนี้ และไม่ได้ผิดแค่ 1-2 หลัง แต่อาจจะผิดถึง 10-20 หลังคาเรือน ประชาชนลาวตอนนี้กำลังลำบากมาก ไปทำงานรับจ้างค่าแรงวันละ 1-2 แสนกีบต่อวัน หรือประมาณ 140 บาทถึง 200 บาท แต่ต้องมาแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไฟฟ้าขนาดนี้ แบบนี้ประชาชนจะอยู่ได้ยังไง วอนภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงมาแก้ไขโดยด่วน
ເຮົານີ້ນະວ່າສູ້ກັບເຣດເງິນວ່າຍາກແລ້ວ ຍັງມາສູ້ກັບກົງເຕີໄຟອີກ. ມັນເກີດຈາກຫຍັງເນາະ? ມັນເກີດການພະນັກງານຈົດກົງເຕີບໍ? ຖ້າພະນັກງານຈົດກົງເຕີຫັ້ນນະ ເປັນຫຍັງມັນຄືຈົດຜິດຫຼາຍເຮືອນປານນັ້ນ? ຫຼືວ່າເປັນຍ້ອນລະບົບລວນບໍ? ເປັນຫຍັງ? ຢາກລົບກວນໃຫ້ພະແນກທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຫັ້ນນະ ກວດຄືນໃຫ້ເຂົາແດ່. ມັນບໍ່ໄດ້ໄດ໋ ສູ້ກັບເຣດເງິນຍັງບໍ່ແລ້ວ ຍັງຈະມາສູ້ກັບອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ນີ້ນະ ກົງເຕີໄຟຂອງຕົວເອງ. ເພາະວ່າຖ້າຈົດກົງເຕີຜິດ ຖ້າພະນັກງານຈົດກົງເຕີຜິດ ມັນຕ້ອງເປັນດ້າມເຮືອນ ແຕ່ອັນນີ້ມັນເປັນບັກຫຼາຍໆເຮືອນເນາະ ໂດຍສະເພາະເຮືອນໝູ່ຂ້ອຍນີ້ໜັກເລີຍ. ລົບກວນໃຫ້ກວດຄືນໃຫ້ເຂົາແດ່ ອ້າຍນ້ອງປະຊາຊົນເຮົາທຸກມື້ນີ້ກະເນາະ ໄປດຳນອກດຳນາ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ກັບມາຄ່າໄຟ 10 ປາຍລ້ານຈ້າ. ດຳນາໄດ້ເງິນເດືອນ ໄດ້ເງິນມື້ໜຶ່ງ 200,000 ຈ່າຍຄ່າໄຟໄປແລ້ວ 50 ລ້ານ ຊິມັນກະບໍ່ໄຫວເນາະ. ໂອ້ ຕາຍແລ້ວ ຕາຍແລ້ວ. ໃຄແຕ່ວ່າຂ້ອຍຫັ້ນຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຫັ້ນບໍ່ເປັນ ແຕ່ວ່າມັນຈະເປັນຢູ່ເມືອງທຸລະຄົມເນາະ ເມືອງທຸລະຄົມ ແຂວງວຽງຈັນເນາະ.
ส่วนชาวเน็ตส่วนใหญ่ได้แสดงความคิดเห็นยังไง มาฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า เพราะเอาแต่คนโง่มาทำงานไงประเทศถึงไม่เจริญ คนที่สองได้คอมเมนต์ว่า ถ้ามันแพงเกินความจริง ก็ไม่ต้องจ่าย เปรียบเทียบใส่เดือนที่แล้ว และจ่ายตามสมควร คนที่สามได้คอมเมนต์ว่า เพราะอะไรประชาชนถึงลำบาก ไม่เจริญสักที เพราะประชาชนต้องพูดอวยพร แต่ภาครัฐบาลว่าฉลาดส่องใสและชมเชย คอมเมนต์ที่สี่ได้บอกว่า เดือนที่แล้วจ่ายค่าไฟแค่ 600,000 กีบ แต่เดือนนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรต้องจ่าย 5 ล้านกีบ แต่ละวันไม่ได้อยู่บ้าน ออกไปทำงานไม่ค่อยได้ใช้ไฟ แต่ไม่รู้ทำไมค่าไฟถึงแพงขึ้น คนที่ห้าได้คอมเมนต์ว่า ยุคระบบคอมมิวนิสต์ปกครองลาว เราต้องทำใจยอมรับว่ารัฐบาลทำได้ทุกอย่างกับประชาชน และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า คนจดมิเตอร์ไฟสงสัยเมา